อืม เอ้ย ดูดอยืดเดือบเดือบใช่ไหมน้อง เนื้อ เตี้ยจ๋าเธอมีลูกแล้วเหรอ พี่น้อง อัปเดต อัปเดตข้อมูลค่ะ มามือนี้ หมาน้อยหลังอานคอยตายพี่น้อง ตื่นเช้ามาและตายบ่รู้สาเหตุเลย เหลือตัวเดียว เหลือลูกสาวเดียวบัด อีแม่เตี้ย เออเพิ่นดูดนมพี่น้อง เมื่อยติหนูเตี้ย เมื่อยติละ ดูพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ตัวเดียว เฮ้ยเสียดายแฮง ทราบว่าได้หมาหน่อยสองตัว กำซิดกำซิดเลยกำนมแม่ ดูดนมแม่ นี่นมกินบ่ล่ะหนู มีน้ำให้กินบ่ สีเดียวกันกับแม่เพิ่นเลย ยังไม่ลืมตาเลย หนูยังหลับตาอยู่เลย ไหนมีวิธีการดูแลหมาน้อยแรกเกิด กับดูแลแม่เพิ่น อีละ คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อ อ้อยก็บ่ทันได้เคย เลี้ยงหมาน้อย อืม เอ้ย ดูดอยู่เดือบเดือบใช่ไหมน้อง เนื้อ มีนมไม่กินบ่ล่ะหนู หนูน้อย มีน้ำนมให้หนูกินไหม เออเออ อืม อืม ก็ นะ เนื้อ เรียบ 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 โอ้เสียดายพี่น้องเสียดายหมาน้อย ลูกไส้หลาเพิ่นหลังอานพุ่นเด้หลังอานคือแม่ บัดนอนคืนตื่นขึ้นมาผัดตาย สิมันมีแนวมาตอดหรือว่าจั่งใดเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่กินนมเด้อพี่น้อง คลอดมาเมื่อวาน ระหว่างวันพ้อว่าร้อง ร้องแล้วก็บ่กินนม ตื่นเช้ามาตายซ้ำ โอ้ย เหลือตัวเดียว เหลือโตนสัตว์ แม่เพิ่นคือจั่งเมื่อยเมื่อยเนาะ ออกลูกใหม่ก็สิเมื่อยธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เจอกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อน้องอยู่เด้อนี่ ชื่ออะไรก็ยังไม่ตั้งชื่อเลย เจอกันใหม่นะคะ เตี้ยน้อย เตี้ยเอ้ย พอมีลูกแล้วเป็นสายตาเมื่อยๆบ่เล่นคือแต่เก่าปานใด บ่เล่นนำคือแต่เก่าเพิ่นเมื่อยอยู่ค่ะ เบิ่งอาการแล้ว อ่า สำหรับมื้อนี้ก็เจอกันส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน อืมเสียงนกกาเหว่ามันร้องติ นี่ไปพี่น้อง